สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับกับ Speed Drifters ครับ ก็วันนี้เราจะมาไต่แรงพอดีผมอัพ ECU ครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารถจะแรงขนาดไหนครับ อัพ ECU มาเพิ่มครับ ก็เดี๋ยวขอเวลา match กันสักครู่ครับ matching เข้าไปมาได้ครับ ได้แล้วครับผมเป็นสนาม Lover ครับผม ก็สนามนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ <coughs> นี่ครับก็ เล่นสนามนี้ก็หวานแหววเชียวครับ เป็นหัวใจ Lover สมชื่อสนามครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คันกลางครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะแรงไหมอัปเกรดอัพเครื่องเป็น ECU ด้านไฟฟ้ามาครับ 2 1 ไปครับ มาแล้วครับ สตาร์ทแล้วเข้าโค้งน่ามาครับ โดนเบียดเฉยๆเลยครับผมดูครับ ปื๊ดหนีก่อนครับหนีก่อน ตอนนี้คู่ขี้ดูดีครับ 1 2 3 เกาะกันอยู่ครับ เกาะกันมาเป็นกลุ่มเลยครับ ต้อง ไปนำให้หลุดไปก่อนครับ เข้าโค้ง drift ไปปื๊ดไปแล้วครับปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยครับผม ไปครับ แรงโอเคครับใช้ได้ครับ ต้องดูว่าเห็นนำยาวไหมตอนนี้ก็ยังตามกันอยู่ครับ เป็นเกาะกลุ่มเป็นก้อนกันมา แต่ถ้าชนทีนึงก็อาจจะ drop ลงไปหรือโดนแซงได้ครับผม ตอนนี้เข้าโค้งมาแล้วครับ ก็ยังนำอยู่ครับ อยู่มาหนึ่งช่วงโค้งครับ อ๋ออัปเกรดมาใช้ได้จริงครับ เห็นผลเลยครับผม ก็ดูครับจะยาวๆไหม ตอนนี้ก็อยู่ที่ ประสบการณ์ครับ อุ้ยตกไปแล้วครับดู เผลอนิดเดียวครับ สมาธิตกไปเลยครับ ตกล่องไปเลย เข้าไปแช่น้ำอีกแล้ว ไปครับ แต่ก็ยังนำอยู่ครับ ยังไม่เสียหายเท่าไหร่ ไปครับ ปื๊ดไปครับ หัวใจครับหัวใจ ไป สนามนี้แหววครับหวานแหวว ไปครับ เข้าโค้ง drift ปื๊ดไปครับ ปื๊ดเทอร์โบกด drift ปื๊ดไป ตอนนี้ก็นำอยู่หนึ่งช่วงโค้งนะครับ รอบสองแล้วครับผม ไปครับ ยาวๆครับ ยาวๆปื๊ด drift ปื๊ด ไปครับทิ้งโค้งปื๊ดไปครับ โอเคไปปื๊ดตอนนี้ก็นำแล้วครับมาถึงช่วงโค้งใหญ่ๆเลยครับ โอเคมากครับผมไปปื๊ดครับ ไปครับ เรียบร้อยไป drift ปื๊ด เล่นกันยาวๆครับ ทิ้งต้องทิ้งให้ห่าง ไปยาว เลยบืดไป ไปครับ ไป มาครับ ตอนนี้ไม่เห็นแล้วครับที่สองหายไปแล้วครับ ตอนนี้นำกดยาวๆ ไปครับ ใช้ได้ครับ โอเค ไป เข้าโค้งครับ เข้าโค้งไป กด ไม่หลุดครับตอนนี้ที่เดิมไม่แช่น้ำแล้วครับไม่เอาครับเครื่องตอนนี้ เดี๋ยวแช่เครื่องเย็นแล้วจะมีปัญหา <laughs> ไปครับปืด โค้งปืดหัวใจ หวานแหววไปปืด ดิฟเข้าโค้งปืดนำยาวๆครับไม่เห็นแล้วครับที่2หายไปแล้วครับทิ้งหายนี่ขับสบายใจครับ โอเคเส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับ ปืด finish เรียบร้อยครับที่1เข้ามาแบบ สถิติใหม่ครับ2นาที28ครับผม ก็เข้ามาอยู่คันเดียว win อยู่คันเดียว เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ ECU หรือว่าเป็นเพราะ ฝีมือผมพัฒนาก็ไม่แน่ใจครับผม <laughs> ก็ นี่ครับยืนโพเดียมกันไปเดียวๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันจนจบครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเก็บ ECU point ต่อแล้วไปอัปเกรดเพิ่มครับผม แล้วเรามาดูกันสนามหน้าครับว่า ECU จะ เด็ดและแจ่มขนาดไหนครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันจบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนกันสำหรับคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ